ทำไมหันหลังให้วงการบันเทิงฮะทั้งที่ทุกอย่างก็ดูเหมือนเข้าใจได้
เออ ก็เข้าใจได้แล้วก็เหมือนจะดีแล้วก็ผมถ้าย้อนกลับไปที่น้องทันน่ะ
อืม อืม
ช่วงไทม์ไลน์นั้นเนี่ยผมไม่ผมเนี่ยคือด้วยความที่ผมโชคดีผมอยู่สองประเทศ
อืม
ใช่ไหม
อเมริกากับไทย
อเมริกาไทยทำให้เวลาที่ผมรู้สึกอึดอัดผมจะกลับไปที่นู่น
อ๋อ
พอผมรู้สึก chill ขึ้น relax ขึ้นผมจะกลับมาแล้วก็จะมาโดนกดดันที่นี่อีกผมก็จะกลับไปเพราะฉะนั้นปีหนึ่งเนี่ยผมจะในการแสดงเนี่ยผมจะเล่นแค่เรื่องหนึ่ง
อืม อ๋อ <laughs> อ่า
ไม่เกินสองเรื่องเต็มที่
อ่า
ทำงานน้อยมาก แต่ข่าวเล่นผมหนักมากแล้วก็คน
อืม
สนใจผมเยอะมาก
อืม
หรือใดๆเนี่ยผมก็จะเห็นทุกๆอย่างคราวนี้พอเกิดเหตุน้องทันขึ้นมาเนี่ยเราก็แบบมานั่งคิดแบบ
อ่า
เอ๊ะทำงานก็น้อย
อืม
ความพยายาม passion ตรงนี้ก็แทบจะไม่เท่าคนอื่นคนอื่นเขาพยายามมากกว่านี้
เออ เออ
นี่คือพยายามหนี
เออ
แต่งานพยายามเข้าเราก็พยายามถอยถอยถอย
เออ เออไม่อยากจะรับ
จน ใช่ผมก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบขออนุญาตพูดตามตรงคือแบบผมเข้าใจนะแล้วผมก็รักแฟนๆทุกคน
อืม
แต่ intention ผมเนี่ยผมไม่มี passion ในการเป็นนักแสดงเลยผมไม่อยากเป็น somebody ถ้าผมเลือกได้
อ่า ทำเพราะคนอื่นอยากให้ทำ
แต่แล้วผมก็เลือกที่จะไม่ทำที่ผมได้หนีไปอยู่ที่อเมริกาบ่อย
อืม
แต่คราวนี้พอเหตุของทันเกิดขึ้นปุ๊บต่างๆนานาผมก็แบบอย่างที่พูดเมื่อกี้คือ งานก็ไม่ค่อยรับงานก็น้อยปีนึงก็แค่เรื่องหนึ่งสองเรื่องไม่เกิน
อืม
แล้วพยายามหนีทุกอย่างแต่ทุกอย่างมันเหมือนมันเหมือนมันเราถูกกำหนดให้มันเป็นคนคนนี้
แกล้งเรา อืม
ผมก็รู้สึกว่าแบบโอเคถ้ามันจะเป็นแบบนี้ผมก็จะลองดูสัก session หนึ่ง
เออ
แบบโหดๆแต่ว่าผมมีโจทย์ในใจคือหนึ่งผมต้องขึ้นเป็นตัว
อืม
top
อืม
ผมต้อง unbeatable ผมต้องทำจนกว่าผมจะพอใจ
อ่า อ่า
แล้วผมก็จะไม่ออกสื่อใดๆ
เหรอ
เลยคือในไทม์ไลน์นะถ้าที่ผมแสดงเยอะๆแล้วก็ดังมากๆเนี่ย จะไม่เคยเห็นผมในทอล์กโชว์
เออ
วาไรตี้โชว์
โอ้
หรือเกมโชว์ในไทม์ไลน์นั้นใช่ไหม
โอ้โห แต่ขอบคุณไทม์ไลน์นี้มากนะฮะที่มานั่งอยู่ตรงหน้าผมตอนนี้
ไม่เป็นไรครับอันนี้ chill คือเสร็จแล้วมันเป็น marketing ของเรา
ว่าจะไม่ทำ
มันไม่ทำคือถ้าจะเห็นผมต้องดูในละครเท่านั้น
เจ๋งว่ะ เป็น marketing แบบไม่ทำ marketing อ่ะ
ก็ใช่ใช่